Happy Valentine
は
My look.
ハッピーバレンタイン。
バレンタイン。
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง BeMariam Channel อีกแล้วนะคะ เดือนนี้นะคะทุกคนก็จะรู้นะคะว่าเป็นเดือนของความรักเนาะซึ่งเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วบีก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าบีเพิ่งคลอดลูกวันที่ 31 มกราเนาะบีก็เลยคิดนะคะว่าอยากจะซื้อของขวัญอะไรให้สามีสักชิ้นนะคะ เพื่อที่จะเป็นวันแห่งความรักนะคะ ตอบแทนในการทำงานเหนื่อยของเขานะคะ แล้วก็กับ ขอบคุณสำหรับทำหน้าที่ของสามีนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะได้ทำหน้าที่ของคุณพ่อนะคะ อยากจะซื้อของที่เขาใช้นะคะ ใช้ประจำเนาะคิดว่าใช้ประจำแล้วก็มีประโยชน์นะคะ ในการใช้งานต่างๆนะคะ ไปไหนมาไหนอะไรต่างๆนะคะก็เลยนึกได้นะคะ อย่างหนึ่งนะคะที่สามีใช้เกือบทุกวันนะคะ แล้วก็ชอบมากๆนะคะ แล้วก็มีประโยชน์มากๆนะคะ นั่นก็คือหมวกไหมพรมนั่นเองค่ะ ซึ่งเดี๋ยวบีจะเอารูปให้ดูนะแต่เดี๋ยวอินเสิร์ตค่ะ นี่ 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 นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งสามีชอบใช้มากๆ แล้วก็เป็นในช่วงของ ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็หน้าหนาวก็จะหลายเดือนมากๆนะคะ ทุกคนก็จะได้มีประโยชน์นะคะ ในการใช้งานนะคะมากๆ ซึ่งยี่ห้อนะคะที่บีอยากให้สามีได้ใช้นั่นก็เป็นยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งที่ใครๆก็รู้จักนะคะ แล้วก็หมวกที่สามีมีนะคะ ก็คือก็มีหลายยี่ห้อเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ ใช้งานมาได้แบบว่าคุ้มค่ามากๆแล้วนะคะ เพราะว่า สามีก็มีแต่ทำงาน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 ไม่ค่อยมีเวลาไปช้อปปิ้งหรือว่ายิ่งช่วงโควิดนะคะ ก็ไม่ได้มีเวลาไปไหนเลยนะคะ ไปไหนก็ไม่ได้เนาะ ต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากๆนะคะ ในช่วงนี้ แล้วบีก็จะ แอบนะคะ แอบเอาหมวกพรมนะคะ ทุกคนมาให้ทุกคนได้ดูนะคะว่า มีเยอะขนาดไหนนะคะ ที่สามีบีชอบนี่เลยตรึง เยอะมากๆเป็น10ใบเลยนะคะ ทุกคนซึ่งเอาไปซักแล้วก็มีแล้วก็มีอยู่ห้องรับแขกนะคะ อยู่ living เนาะก็มีหลายใบมากๆนะคะ แล้วก็ใส่ไปทำงานนี่ทุกวันเลยนะคะ เป็นแบรนด์ต่างๆ นานาที่ทุกคนก็รู้นะคะ แต่ว่าบีก็ไม่ขอเอ่ยชื่อมากนะคะ เดี๋ยว มีผลกระทบต่อแบรนด์เนาะ
นี่ก็จะมีประมาณนี้นะคะ สีกรม นี่มีสีกรม มีสีดำนะคะ มี สี นี้ นี่นะคะ เยอะมาก มีเป็น10ใบเลยนะคะทุกคนซึ่งบีก็เลยว่าอยากจะซื้อให้ใหม่นะคะบีคิดว่านะคะทุกคนบีจะเอาใส่กล่องตัวนี้เนาะซึ่งเป็นกล่องของ ใส่ของลูกนะคะ เป็นเอาไว้ เวฟขวดนมนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ แล้วบีก็จะเอาใส่ข้างใน ซึ่งข้างในก็จะ มีประมาณนี้ค่ะ มีประมาณนี้นะคะ แล้วยี่ห้อคร่าวๆนะคะก็คือยี่ห้อนี้ค่ะ ต้องกลับกันนะคะทุกคน
นี่นะคะทุกคนบีก็จะเอาของนะ เดี๋ยวบีรอของอยู่นะคะวันนี้ แต่ว่ามาถึงวันนี้นะคะบีก็จะให้วันนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าให้เป็นแบบว่าวัน 14 กุมภาเลยก็กลัวจะไม่ว่างหรือว่ากลัวสามีไปประชุมทำงานยุ่งอะไรเงี้ยกลัวเหนื่อยก็เลยจะให้วันนี้ไปเลยนะคะ เป็นวันที่เพื่อนๆมากินข้าวนะคะ แล้วก็มาร่วมยินดีด้วยนะคะที่บ้านนะคะ นี่บีก็จะใส่อันนี้ใส่ไปในกล่องนี้นะคะ ใส่ ไปข้างล่างนะคะ แล้วก็จะใส่ตัวนี้ปิดเป็นเหมือนเป็นอะไรนะเขาเรียกใยสงเคราะห์นะคะ ใส่ไปปิดแล้วก็จะใส่ช็อกโกแลตไปด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวไปรอชมบรรยากาศกันเลยนะคะว่า reaction นะคะของสามีนะคะที่ได้ของขวัญจากภรรยานะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคนไปชมกันเลยค่ะ
時計さんがあんなのいたら損だもんね。
うん。
いや、本当にいた。何これ何？
Happy Valentine
ハッピーバレンタイン。
バレンタインそれだと貯金ね。
何臭いよ、これ。
เลือกเยอะ
チキボキだろ。
เออ
チキボキ。何養生テープとか
ブーンって出てくる。
ありがとう。
または入ってるよ。
ほら。
バレンタイン。
ありがと
ビーちゃんは買い物に行けないからね。
う。
うん。
うん、いいよ、これありがとうね、ビーちゃん。お、あるじゃん。
中に入ってた。
おお、何？
ああ。
何ですか？ありがとう。
ねえ、あれも14 日だけ
一週間、
まだ14 ね。
一週間早い、一週間。
なんで？なんでお前は取ってんの、おいで。
みーちゃんにお願いされた。
あ、なるほどね。
YouTuber だ。
あ、そっかそっか。
何？
何？うん？帽子？
おお、moncler。
すごいじゃん。
おお、本物よ。
本物？
本物。
おお、いい
本物だよね。
本物これ。
じゃん。
本物では近かったもん。
マジで？ありがとう。
いい子じゃん。
万国さんじゃないからね。
ちかちゃん、いい
うん。
そうだよ、タカちゃんなんか偽物ばっかなんだよ。
子じゃん。バカ。
ばっかって言うな、ばっかって言うな。
本物。
ええ、よかったじゃん、じゃあさ、いいじゃん、コーン。
ねえ。
コーン持ってないの？
ありがとう。つかなかったの？
大好きから。
うん。
ええ、いくら
ありがとう。ちょっと服かぶるわ。
うん、あとで。
あ、物がやっぱ本物って違うんだね。
わかんない。
コピー、
偽物知らないの。
そうだね。
全部コピーから。
じゃ、これもつけとくよ、もう。
これは。
ちっちゃいですか？やべ。
やべ。大丈夫ですよ、広がるから。
笑える。
やべ。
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 笑える。
これ、ね。
だな、だな。
こんな長いのこれ。
そうそう。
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 あ、そう。
本物が。
本物は。
本物だから。もういいじゃん。
いいじゃん。
どう？
カラーブラックないから。
大豆。
大豆。
あ、いいじゃん。いいじゃん、ビーチ。ありがと
最高よ、もうこれ。
う。うん、ノーコピー？
No.
ノーコピー。
ええ。紺色ってないよね、なんかね。
ネイビー。
ない。
ネイビーね、いいじゃん、いいじゃん。
いいじゃん。なんでこの箱に入れてくる
あ、これはเสื้อผ้าから。
の？ああ、サプライズな。
ああ、いいね。
これ。
これだけかと思う。これオンリーかと思ったよ。これオンリーかと思ったよ。
ええ、面白い。
ありがとう。
สวัสดีตอนเช้าของวันถัดมาค่ะทุกคนนี่นางก็ใส่ไปทำงานแล้วนะคะ ซึ่งดำแล้วนะจ๊ะหมวกที่เราซื้อให้
何あなた、旦那さんなの。
いいですか？
これ
はい。
ノーかな。
<laughs>
<laughs> ノーかな。
本当？
あー、ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่
ได้ได้
ได้はダメよ。
ได้ได้
ได้ได้
はい、ได้ได้ไม่ได้
อาหารเช้าเราวันนี้น่ากินมาก
ได้ได้
สรุปคือสามีชอบมากค่ะทุกคน หมวกแบบน่ารักมาก